เด็กสาววัย สิบสอง ลวงเพื่อนไปฆ่าเพื่อบูชา Slender Man กลายเป็นข่าวดังเมื่อปี สองพันสิบสี่ มีคนพบเด็กหญิงคนหนึ่งคลานออกมาจากป่าเพื่อขอความช่วยเหลือ หลังจากที่เธอโดนเพื่อนทั้งสองคนแทงถึง สิบเก้า แผล เมื่อตำรวจทราบเรื่องจึงได้ทำการเข้าจับกุมตัวเด็กหญิงอเมริกันสองคน คือมอร์แกน เกรเซอร์ และอนิซา ไวเออร์ เพื่อนสาวของเด็กหญิงที่ถูกแทง ซึ่งตอนนั้นพวกเธอมีอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น สาเหตุที่ทำให้ทั้งสองคนก่อคดีสะเทือนขวัญแบบนี้ มาจากการอ่านเรื่องราวของ Slender Man ปีศาจในชุดสูทสีดำ ร่างผอมสูง แขนขายาวและไม่มีใบหน้า โดยมอร์แกนผู้เป็นตัวตั้งตัวตีของเรื่องนี้ได้บอกกับอนิซาว่า เธอต้องการพิสูจน์เรื่องราวของ Slender Man ว่ามีจริงหรือไม่ และถ้าอยากเข้าเป็นสาวกของปีศาจตนนี้ ก็ต้องฆ่าเพื่อนของตัวเองเพื่อทำให้ปีศาจพอใจ ไม่อย่างนั้นมันจะฆ่าครอบครัวของเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าเพื่อนที่ลวงไปฆ่านั้นไม่ตาย และคลานออกมาจากป่าก่อนที่จะถูกพบและช่วยเหลือโดยคนที่ขี่จักรยานผ่านมา หลังจากลงมือไม่ทราบว่าอลิซาเกิดความกลัวหรือยังไง แต่เธอเข้าไปสารภาพกับตำรวจทันทีที่แยกย้ายกับมอร์แกน ทำให้ตำรวจสามารถตามไปควบคุมตัวมอร์แกนได้ โดยตอนนั้นเธอกำลังเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเตรียมที่จะหนี และเพราะเด็กหญิงทั้งสองคนได้วางแผนฆาตกรรมเพื่อนมานาน จึงถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า และต้องรับโทษจำคุกตามที่กฎหมายกำหนด แต่ทนายความของอลิซาได้แจกแจงหลักฐานว่าเธอมีอาการป่วยทางจิต ทำให้เธอถูกควบคุมตัวในโรงพยาบาลจิตเวช เช่นเดียวกับกรณีของมอร์แกน เนื่องจากเธอรับสารภาพ เธอเองก็ถูกควบคุมตัวในโรงพยาบาลจิตเวชเป็นระยะเวลาสูงสุดถึง สี่สิบ ปี มอร์แกนได้ขอโทษเพื่อนที่ถูกแทงพร้อมกับน้ำตาก่อนที่เธอจะถูกพิพากษา โดยเธอกล่าวว่า ฉันแค่อยากให้เบลล่าและครอบครัวของเธอรู้ว่าฉันเสียใจ ฉันไม่ได้อยากให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น และฉันหวังว่าเธอจะสบายดี ส่วน Slender Man นั้นเป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมา โดยมันจะมีลักษณะแขนขายาว ตัวผอมสูง ไม่มีใบหน้า ด้านหลังมีอวัยวะยาวคล้ายขาแมงมุม มักพบได้ในป่าและชื่นชอบการลักพาตัวเด็กๆ